รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
โมเมนต์ที่ใช่ สร้างได้ไม่ต้องรอ เที่ยวเมืองไทย Amazing ยิ่งกว่าเดิม
สินเชื่อธนาคารออมสิน เชื่อในตัวคุณ ธนาคารออมสิน เพื่อสังคม เพื่อคนไทย ทุกคน
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับบินและรายการ Update Thailand ครับ Update Thailand สัปดาห์นี้นะครับนำคุณผู้ชมมาที่พื้นที่ของภาคอีสานนะครับมากันที่บ้านตากลางที่จังหวัดสุรินทร์นะครับก็ต้องบอกว่าที่นี่คือหมู่บ้านช้างนั่นเอง โดยเฉพาะจุดนี้ครับที่บินยืนอยู่นี้นี่คือศูนย์คชศึกษา หรือว่า Elephant World นะครับที่นี่ถูกขนานนามว่าเป็นโลกของช้างนั่นเองนะครับเป็นที่รวบรวมเรื่องราวเกี่ยวกับช้าง ทั้งช้างในประเทศไทยแล้วก็ช้างทั่วโลกเลยนะครับในการเดินทางมาที่นี่นั้นนะครับคุณผู้ชมยังจะได้มาดูเรื่องของการบริหารจัดการช้างของศูนย์คชศึกษาว่าเขาบริหารจัดการช้างในพื้นที่อย่างไร และที่สำคัญยังได้มาเห็นความน่ารักน่ารักของช้างที่นี่กันด้วยนะครับ เพราะว่ามีความสามารถเยอะมากเลยนะครับ วันนี้บินมีนัดกับพี่มหาซึ่งรอบินอยู่แล้ว พบกันได้ในรายการ Update Thailand วันนี้ครับ เพื่อให้เกิดการเรียนรู้ที่กระจ่างขึ้นแล้วก็ได้รายละเอียดนะครับ วันนี้นี่เรามีวิทยากรสุดหล่อยืนอยู่ข้างผมแล้วนะครับ พี่มหาสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ที่นี่เป็นการรวบรวมเอาเรื่องราวเกี่ยวกับช้างเอาไว้
ครับ
ถ้านักท่องเที่ยวมาเนี่ยจะได้เรียนรู้อะไรบ้าง
ในโครงการของเราก็ ส่วนที่หนึ่งเลยก็จะเป็นพิพิธภัณฑ์ช้างก็จะรวบรวมเอาเรื่องราวเกี่ยวกับช้างทั้งหมดขนบธรรมเนียมประเพณีและรวมทั้งโครงกระดูกช้างด้วยเรื่องของช้างดึกดำบรรพ์บรรพบุรุษช้างแล้วก็จะไปที่ห้องความสุขของช้าง
เออ อืม
นะครับก็จะบอกเล่าถึง ขนบธรรมเนียมประเพณีชาวกวยที่มีความผูกพันระหว่างคนกับช้างที่เข้าไปเกี่ยวข้องเรื่องขนบธรรมเนียมประเพณีทั้งหมด แล้วถัดมาก็จะเป็นอาคารพิพิธภัณฑ์โรงช้างสำคัญ
อืม ครับ
กับตรงนี้ก็จะ รวบรวมเอาเรื่องราวของช้างสี่ตระกูลสร้างโลก มาจัดเป็นนิทรรศการเป็นทั้งตัวโมเดลและก็มีหุ่นปั้นจำลองช้างเผือกสวยงามเท่าตัวจริงให้นักท่องเที่ยวได้เรียนรู้ด้วยต่อจากนั้นก็จะเป็นจุดถ่ายรูปเช็คอินถ่ายภาพ
อืม ครับครับและทราบว่าที่นี่มีการแสดงช้างด้วยมีการโชว์ช้าง
นะครับ ใช่ครับ
เอาละครับสมมุติถ้านักท่องเที่ยวมาเนี่ยจุดแรกที่ควรจะเริ่มต้นของการศึกษาเรียนรู้ที่นี่คือที่ไหนฮะ
ครับก็เชิญชมพิพิธภัณฑ์ช้างก่อนเลยนะครับ
อ๋ออยู่ฝั่งไหนครับ
ครับอยู่ฝั่งนู้นนะครับ
งั้นเดี๋ยวให้พี่มหานำคุณผู้ชมไปเลย
ครับเชิญครับ
ไปเลยครับ
45 ปี ปตท.จุดพลังชีวิตขับเคลื่อนอนาคต ไบโอนอค TPI ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารแคลเซียมและวิตามินซี
เข้ามาถึงจุดแรกนะครับ นักท่องเที่ยวหรือว่าใครที่มาศึกษาเรียนรู้ก็จะได้พบเจอกับนี่เป็นโครงกระดูกช้าง
ครับโครงกระดูก
ตรงจุดนี้เราจะได้เรียนรู้อะไรบ้างครับในจุดแรก
ก็เรียนรู้เรื่องของลักษณะทางกายภาพของช้างว่าช้างจะมีสรีระแบบนี้คือเราเห็นแต่ตัวข้างนอกตัวดำๆร่างใหญ่สูงแต่ไม่ได้เห็นโครงกระดูก
ครับ ครับ
ครับพอดูแล้วดูความแข็งแรงว่าเนี่ยเขาจะรับน้ำหนักตัว แล้วผิวหนังที่หนา1 นิ้ว 2 นิ้วเนี่ยมันจะห่อหุ้มอยู่ในนี้
ช้างนี่จะมีความหนาของผิวหนัง 1-2 นิ้วเลย
1 นิ้วถึง2 นิ้วเพราะฉะนั้นจะหนามากแล้วก็จึงทำให้เขาร้อนไง
หนามาก ครับ
เพราะฉะนั้นน้ำจึงสำคัญกับช้าง อุปกรณ์ที่ประกอบช้างซึ่งเป็นสัตว์พาหนะเนาะครับ
ครับ
แล้วก็ใช้ประโยชน์ได้หลายอย่าง แล้วอย่างเช่นแยงใส่หลังถ้าภาษาทางการจริงๆที่มันเรียกยากมากคือสับปะคับเนาะก่อนที่จะแสเนี่ยเขาจะมีอุปกรณ์ซึ่งแต่เดิมเป็นนี่ธรรมชาติอันนี้เป็นเปลือกไม้
ฮะ ครับ อ๋อ
เปลือกกระโดนนี่ไปเอาออกมาทั้งต้นเลย
อ๋อนี่เป็นทั้งต้นเลย
ทั้งต้นแล้วก็ไปตัดแล้วก็เลาะทุบๆเอามาแล้วก็เอาหนังวัวรองอีกแล้วก็ค่อยเอานี้วางเสร็จแล้วก็เอานี้มารัดเพื่อให้มีความมั่นคงแข็งแรง
วางบนหลัง โอเคนี่ก็เราเห็นกันชินตาอยู่แล้วถัดมาด้านหน้าบริเวณนี้เลยนี่
ครับ ครับ เพราะอันนี้เป็นเชือกประกำเชือกประกำนี้เป็นอุปกรณ์สำคัญในการไปจับช้างป่าสมัยแต่ก่อนนะครับทำจาก หนังควาย3ตัว
ก็จะเห็นแบบนี้ก็คือทำเป็นบ่วงเอาไว้นี่ครับ
ครับเป็นบ่วงบาท
อ๋อ
บ่วงบาทนี้ก็อันนี้เป็นที่เสียบไม้คันจามเป็นด้ามจับบ่วงเสียบเข้าไปปุ๊บจับเนี่ยอย่างเงี้ย
ได้ครับได้ อ๋อเสียบปุ๊บ ครับครับ
ครับอย่างเงี้ยครับ คนอยู่หน้าเนี่ย ก็จะคอยจับแล้วก็วิ่งไล่ช้าง
ครับ
ช้างต่อวิ่งไล่ช้างป่าคนอยู่หลังก็จะช่วยดูแลเชือกประกำที่อยู่ด้านหลังนะครับ
เชือกประกำเอาไว้ มาถึงอีกส่วนจัดแสดงห้องนี้ห้องที่2เรียกว่าจาก4งาสู่2 งา
สู่สองงานะครับ
จาก4งาสู่2งายังไงครับห้องเนี้ย
ก็คือจากช้างแต่ดึกดำบรรพ์
ครับ
ก็จะมีสี่งาอย่างนี้นะครับ
อ๋อเดิมเนี่ยช้างมี4งาเหรอ
ครับสี่งานี่คือเป็นตระกูลคอมโพโทเรียม
อ๋อ
เป็นสัตว์งาแฝดบางครั้งเรียกว่าไตรโพดอน
ครับ ดังนั้นห้องนี้ก็เหมือนกับว่าบอกเรื่องราวของบรรพบุรุษของช้างตั้งแต่ยุคเริ่มเลยใช่ไหมครับ
ถูกต้อง ครับยุคเริ่มดึกดำบรรพ์เรื่อยมาก็มีการพัฒนากลายพันธุ์มาเรื่อยๆนะครับตามสภาพของดินฟ้าอากาศและสิ่งแวดล้อม
ครับ อืม อืม เออฮะ
ความเป็นอยู่ก็เปลี่ยน
จนทำให้เราก็เห็นมันมีอยู่สองงานในปัจจุบันอย่างนี้อันนี้ก็ช้างเหมือนกันนะ
ครับ ช้างเหมือนกันนะครับเป็นมอริโทเรียมนะครับเป็นช้าง
อ๋อ อ๋อนี่ก็คือเป็นยุคแรกๆเหมือนกัน
ดึกดำบรรพ์หน้าตาคล้ายๆกับ
ฮิปโป
ฮิปโปเตมัสพวกนี้
เออหน้าคล้ายๆงี้ฮิปโปโปเตมัส
<laughs> บางทีดูคล้ายๆหมู
แล้วก็ตัวเล็กๆด้วยนะครับตัวสั้นๆเนาะ
ก็มี <laughs> ใช่ ครับ
อ๋อนี่คือเรื่องราวที่เกิดขึ้นในห้องนี้ก็สามารถมาดูกันได้
อย่างนี้ก็ 50-60 ล้านปีมาแล้วตอนนี้
ครับ มาถึงห้องนี้ครับ
ครับห้องนี้ก็จะเป็นอีกห้องหนึ่งซึ่งเกี่ยวข้องกับขนบธรรมเนียมประเพณีชาวกวยเลี้ยงช้าง
นะฮะ
อันนี้ก็จะเห็นว่านี่คือภาพบรรยากาศของการบวชนาคช้าง
ครับ
ซึ่งจะมีขึ้นใน วันขึ้น 14 ค่ำเดือน 6 เราถือเอาทางจันทรคติ
ครับ
จะเห็นพิธีนี้นะครับ
ครับครับ
แล้วก็ภาพบรรยากาศตักบาตรบนหลังช้างเดี๋ยวก็จะมีขึ้นในวันที่ 2 สิงหาคมที่จังหวัดสุรินทร์
อ๋อ
และภาพบรรยากาศจดทะเบียนบนหลังช้าง
มีจดทะเบียนบนหลังช้างด้วย
ครับในวันที่ 14 กุมภาพันธ์
อื
ปีที่ผ่านมาไปจัดอยู่ที่จังหวัดสุรินทร์ในสวนเฉลิมพระเกียรติ
ม
80 พรรษา
ครับนั้นมาห้องนี้ก็จะได้เห็นได้แล้วครับ
ครับ
รูปภาพนะบรรยากาศที่เกิดขึ้นแล้วก็กิจกรรมต่างๆที่เกี่ยวเนื่องกับช้างนั่นเองนะครับ
ครับนี่ก็มาดูในเรื่องของความผูกพันระหว่างคนกับช้างนะครับ
ครับ
เพื่อนยากของชาวกวยคนกับช้างที่อยู่ด้วยกันผสมกลมกลืนเสมือนครอบครัวเดียวกันเลยตั้งแต่กิจกรรมการไปทุ่งนาหน้าเก็บเกี่ยว
ครับ อือฮึ
เจ้าของก็เก็บเกี่ยวไปสมัยก่อนเกี่ยวด้วยมือนั่นด้วยเคียวช้างก็ปล่อยให้
ครับ
กินตอซังข้าวเป็นอาหารไปอย่างเงี้ยนะครับ
อื
พอตกเย็นก็จะได้กลับบ้านด้วยกัน
ม ครับ
นะครับ
เอาละครับนี่คือในส่วนของศูนย์จัดแสดง
ใช่ครับ
ซึ่งมีอยู่หลักๆ4ส่วนด้วยกันภายในนี้เนี่ยนะครับหลังจากนี้เห็นว่าข้างนอกเนี่ยก็จะมีโรงช้างสำคัญ
ครับ ครับมีโรงช้างสำคัญ
อ่า
แล้วก็ไป โรงช้างชรา
ครับ
นะครับไปหมู่บ้านชาวกวยจำลอง
โอเคงั้นเดี๋ยวเราไปดูจุดอื่นๆที่สำคัญอีกหลากหลายจุดนะครับที่มีจัดแสดงอยู่ที่นี่ครับ มาอีกตัวอาคารหนึ่งนะครับอยู่ไม่ใกล้ไม่ไกลตรงนี้นะครับเรียกว่าโรงช้างสำคัญ
ถูกต้องครับ
ในนี้จะมีการจัดแสดงอะไรบ้างครับพี่หมาครับ
ครับเป็นหุ่นปั้นจำลองช้างเผือกซึ่งเข้าลักษณะช้างสำคัญตรงตามตำราคชลักษณ์
อืม ครับ
ไว้สำหรับเป็นศูนย์เรียนรู้ของนักท่องเที่ยว
ลักษณะของช้างสำคัญต้องมีอะไรบ้าง
จริงๆตรงนี้มีเยอะเนาะมีตั้งแต่ช้างเขาเรียกว่าช้างสี่ตระกูลสร้างโลก
ครับ
ครับวิษณุพงศ์อิศวรพงศ์พรหมพงศ์อัคนิพงศ์คือจำลองให้ดูให้เห็นเป็นข้อมูลแต่นี่เป็นลักษณะช้างเผือกซึ่งเป็นช้างคู่พระบารมี
อือฮึ
ช้างเผือกจะเผือกทั้งหมด
เผือกหมดเลยเหรอ
ครับเล็บขาว
ครับ
ตาขาวผิวขาวลักษณะนี้เลยเล็บต้องไม่น้อยกว่า 18 แล้วก็ลักษณะนี้จะเป็นหัวช้างเนี่ยเป็นหัวเชิด
ครับหัวต้องเชิดขึ้น
จอมปราสาทหลังจะตรงๆหางก็จะสุดพื้นเลยช้างบ้านเราหรือช้างทั่วไปก็จะต้องไม่ตกท้องไม่ตกรังผึ้งแบบนี้ที่มันย้อยลงมานั่นจะไม่ดีหูกับหัวกับตัวเขาจะ
ต้องไม่ตกท้อง ครับ
balance พอดีงาก็จะเป็นอย่างนี้คล้ายกับพระอุ้มบาตรงวงลงมาจะเป็นน้ำเต้าลักษณะน้ำเต้างวงโค้งเป็นน้ำเต้า
เป็นน้ำเต้า นอกจากมีช้างหลากหลายประเภทแล้วนะครับแบ่งตามลักษณะสี่แบบแล้วทำไมผมเห็น มีนกมีลิงอยู่ในห้องนี้ด้วยครับ
ครับในตำรา อันนี้ว่ากาเผือก
อือฮึ
กับลิงเผือกช้างเผือกจะเป็นสัตว์คู่พระบารมี
อ๋อ
ครับ
โมเมนต์ที่ใช่สร้างได้ไม่ต้องรอ เที่ยวเมืองไทย Amazing ยิ่งกว่าเดิม
สินเชื่อธนาคารออมสิน เชื่อในตัวคุณ ธนาคารออมสิน เพื่อสังคม เพื่อคนไทย ทุกคน
พี่มหาครับที่ในศูนย์คชศึกษาหรือว่า Elephant World แห่งนี้เนี่ยต้องบอกว่าข้างนอกเนี่ยก็ยังมีช้างจริงๆให้เราได้เห็นด้วย
ครับ
ครับอย่างที่เห็นอยู่นี้ก็คือเป็นโรงฝึกช้างนะฮะ
ครับตรงนี้จะเป็นโรงฝึกช้างน้อยใหญ่ๆตั้งแต่นู่นมาเลยช้างที่แสดงโชว์ให้นักท่องเที่ยวดูก็จะกลับมาพักที่นี่ พอทานข้าวเที่ยง บ่ายโมงครึ่งอาบน้ำตรงนี้เขาก็ไป
ครับ
ครับก็จะเป็นศูนย์ฝึกช้างไปด้วยแล้วก็เป็นที่พักช้างไปในตัว
ในศูนย์คชศึกษาและ Elephant World ของเราเนี่ยมีช้างเข้าร่วมโครงการของเรา
ครับมีทั้งหมดมีประชากรช้างที่อยู่ในโครงการทั้งหมด80เชือก
กี่เชือกครับ 80 เชือก
ครับองค์การบริหารส่วนจังหวัดสุรินทร์ดูแลอยู่เบื้องต้นนะครับก็คือการแก้ไขปัญหาช้างเร่ร่อนนำช้างคืนถิ่นพัฒนาสุรินทร์บ้านเกิดก็จะให้เงินค่าตอบแทน
ครับ
กับเจ้าของช้างสำหรับไปหาอาหารพวกหญ้าพวกอะไรให้กิน
แสดงว่าเข้ามาอยู่ในนี้ก็คือเราได้รับการดูแลแล้วได้ฝึกด้วยอย่างเช่นเนี่ยเจ้าที่เห็นอยู่นี่ก็คือชื่ออะไรฮะ
ครับ จากพังจันทิพย์ครับ
สงสัยอยากกินหญ้าเนี่ยร้องอยู่ตลอดเวลา
อยากกินครับผมอยากกินครับ
เนี่ยเอ้า
ครับ
ก็คือเป็นช้างที่ของคนในหมู่บ้านแล้วมาฝากเราในการดูแลหรือว่ายังไง
ครับ ครับคือเขาจะเป็นที่พักควานเขาก็จะมาดูแลเพราะว่าเขาจะต้องเป็นช้างไปแสดง
อ๋อ นอกจากเขามีแสดงโชว์ภายในศูนย์แห่งนี้แล้วนะครับเรายังมีการจัดทริปอะไรให้กับนักท่องเที่ยวไหมครับในส่วนของช้าง
อ๋อครับนักท่องเที่ยวมาอยากจะนั่งช้างก็มีจุดแท็กซี่อยู่ตรงนู้นนะครับข้างๆกับโรงช้างสำคัญ
ครับ
นะครับนอกจากนั้นก็ไปดูช้างอาบน้ำซึ่งจะมีสระน้ำอยู่ใกล้ๆ
ครับ ทราบมาว่าที่นี่นอกจากมีช้างเด็กๆมีช้างหนุ่มๆแล้วนะยังมีช้างชราด้วย
ครับช้างชราจะ
ซึ่งเขาก็จะดูแลด้วย
ดูแลครับ
อายุประมาณเท่าไหร่ได้ช้างชราเนี่ย
มีตั้งแต่ 48 8 5 16 บางเชือกก็ตาบอดข้างนึงอะไรอย่างเงี้ยครับก็เลยให้เขาอยู่แบบไม่ต้องทำงาน
ครับ เอาละครับนี่เราได้เห็นแล้วด้านหลังนี่ถือว่าเป็นดาราของที่นี่เลยเนี่ยนะครับซึ่งดาราเหล่านี้หรือว่าช้างเหล่านี้นะครับเขาก็จะมีการโชว์ที่ลานแสดงโชว์ของช้างที่นี่มีอยู่ 2เวลาด้วยกันคือเวลาไหนบ้าง
ใช่ครับ ใช่ 10 นาฬิกาครับ
ครับ
แล้วก็ 14 นาฬิกา
10 นาฬิกากับ 14 นาฬิกา2เวลาต่อวัน
2 เวลาครับ
งั้นเดี๋ยวเราไปดูความสามารถของช้างที่นี่กันครับ ต้องบอกว่าช้างที่จะแสดงที่ลานโชว์นั้นเนี่ยโอ้โหมีความสามารถมากเลยทีนี้นอกจากจุดนั้นเนี่ยยังมีช้างอื่นๆสำคัญที่อยู่ในโครงการอย่างเช่นที่อยู่ข้างหลังเราใช่ไหมครับพี่มาครับอันนี้สองช้างนี้มีความสำคัญยังไงสองเชือกเนี้ย
ใช่ครับ อันนี้ก็เป็นช้างแฝด แท้แรกของโลก ทองคำทองแท่ง
เป็นคู่แรกของโลกเลยนะฮะ
ของโลกเลยนะครับค้รับ
โอ ที่เป็นฝาแฝดกันครับอันนี้อายุประมาณเท่าไหร่
อันนี้12 ปีแล้วเนาะ13 ปีนี้นะครับ
อ๋อ 13 ปี
ครับ
น่ารักนะครับแล้วก็เป็นช้างที่ไปฝึกแล้วก็ไปแสดงในศูนย์
ครับไปโชว์ในลานแสดงด้วยทุกวัน
ครับนอกจากคู่นี้แล้วยังมีช้างอื่นๆไหมครับที่มีความสำคัญ
ครับก็ยังมีพลายทองใบที่เป็นช้างลักษณะพิเศษ
ครับ
ครับซึ่งอยู่ในโครงการโลกของช้างเราจะเป็นช้างที่เข้าตำราคชลักษณ์มากที่สุด
อีกหนึ่งส่วนที่ทราบว่าที่นี่มีความสำคัญก็คือตัวอาคารเนี่ยเห็นว่ามีสถาปัตยกรรมที่โดดเด่นแล้วก็ได้รับรางวัลด้วย
ถูกต้องครับ
ครับ
ซึ่งก็จะได้แนวคิดเป็นแรงบันดาลใจก็คือเอาความเป็นธรรมชาติมาผสมกลมกลืนวัสดุที่ใช้จะเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมจึงได้รับรางวัล
ได้รับรางวัลในระดับโลกด้วย
ครับ ใช่ครับ
จากองค์การยูเนสโก
ถูกต้องครับ
ดังนั้นใครจะมาสัมผัสบรรยากาศแบบนี้นะครับมาชมสถาปัตยกรรมที่สวยงามนะครับมาดูความน่ารักของช้างแล้วก็ยังได้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องของช้างนะครับก็สามารถมาได้ที่นี่เลยนะครับวันนี้ทางรายการต้องขอขอบคุณพี่เป็นอย่างสูงนะครับที่ให้เกียรติกับทางรายการขอบพระคุณนะครับ
ครับยินดีครับผมครับ
เอาละครับวันนี้เวลาของรายการ Update Thailand หมดลงแล้วนะครับบินพี่มหาพร้อมกับทีมงานแล้วก็น้องๆที่น่ารักข้างหลังนะครับต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
ครับ
โอ้บ๊ายบาย